ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า การทำงานตรวจฮวงจุ้ยวันนี้ เป็นตัวอย่างบ้านลูกศิษย์ที่ได้สร้างบ้านฮวงจุ้ยตามคำแนะนำของอาจารย์หม่า ในชัยภูมิที่ถูกหลักฮวงจุ้ย 100% ทุกอย่างจึงราบรื่น นี่คือวาสนา
ทั้งหมดเลย การเปลี่ยนแส้ของบ้านนี้ คนที่ได้มากที่สุด ไปตกอยู่ที่พ่อ
6 7 8
โอ้โหว่าแข็งแรงเอาแข็งแรงเอา
ไปตกอยู่ที่พ่อคือ ตามวิชาเนี่ยพลังที่ก่อกำเนิดใหม่หรือแส้ใหม่ของเขาเนี่ยเป็นแส้ที่แบบ ยั่งยืนมากเลยพอเข้าสู่ยุคเก้า ไปมากกว่านี้อีก
ไม่ดีเลย
ไปมากกว่านี้เลย คือพ่อจะเป็น6 7 8 9
ไม่ติดกัน
ไฟ ดิน ทองคำทองคำ ทั้งเงินทั้งทองไฟดินเงินทอง แต่คนที่ ได้อ่อน มีคนมากมี คนน้อย คือคน หมายเลข4น้องชาย
น้องชาย
ได้นะแต่ว่าอ่อน เพราะว่าดวงคนหมายเลข4เนี่ย มันรับไม่ได้มาก เพราะว่าขาดน้ำ
แต่อาชีพเขาช่วยได้
ได้แต่ว่า มัน หยุดไม่ได้ไง เปลี่ยนอาชีพไม่ได้ไงเพราะถ้าเปลี่ยนอาชีพจะไม่มีเกาะ เนี่ยอันนี้
แล้วต้องทำยังไงคะ
หรือเซนซี
เวลาเนี้ย
ยกเว้นว่าเขาไม่ทำแซกีเอง ไม่ทำ
โก้
ไม่ต้องใช้วิธีนี้ ถ้าเติมตัวหนึ่งคนเดียวก็ได้
แปดปี
เติมชวงหนิวสุยรีบเติมซะ
เติมหนึ่ง
ทุกคนจะเป็น168หมดเลย ขาดตัวเดียวแล้วน้องเนี่ย จะกลายเป็นจอหงวน จะเป็น41689ได้61ด้วย4161เนี่ยจะกลายเป็น 1689ของป้าก็จะเป็น
1 6 8 9 1 6 7 8 9 1
678แล้วก็168 2ตัว รับรอง ไม่ยอมหยุดงาน คือก็ยังวนเวียนวนเวียนยัง เพราะว่า มันไม่ต้องเครียด น่าสุขภาพดีด้วย ขาดอยู่ตัวเดียว ไม่ต้องทำทุกคน
หมายความว่าให้ทำจวงหมูสุยคนเดียว
คนเดียวเนี่ย
อืม
อยู่
จะได้เป็นหลัก
ต้องไปตัด ถึงตัด ต้องให้ตืดสาม
นะคะจะทำอยู่รอทำ
ง่ายๆเลย แต่พ่อได้เยอะมาก แฮปปี้เลย
พ่อจำเป็นต้องมานอนบ้านนี้ไหมคะ
ไม่จำเป็น
ไม่ใช่
ไม่จำเป็น ถ้าไม่มีแซกีควร แต่มีแซกีแล้วไม่ต้องเพราะมันติดตัวอยู่แล้วเป็นแต่เพียงว่า ไปกำหนดตำแหน่งเตียงให้มันถูกทางเท่านั้นเอง
แต่คนน้องก็ทำสามแสกี
แต่ว่าเขารับยาก
อ๋อ
ดูแล้วมันยังขาดหนึ่งอยู่ตัวเดียว ทีนี้หนึ่งเนี่ย มันเอามีจริงๆมันมีอยู่ที่ช่วงนิ้วสุย13องศา ที่13องศาเนี่ย ตรงนั้นช่วงนิ้วสุยมันจะได้ช่วงนิ้วสุยมันจะได้เหลินเหวินสุย มันจะได้ฟ้าดินมันจบ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่ไปทำเนี่ยมันจะได้1689ซึ่งเราใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสเอาพลังก้าวที่เฮงซวยเนี่ยเข้ามาอัดเรา คือเข้าไปแบบดีมันจะ
อืมครับ
ขึ้นแบบมหาศาลเลยไงเพราะมันพอดูแล้วเนี่ยที่เก็บมาเนี่ยมันเป็น8888เป็น6868อะไรอย่างนี้ทั้งนั้นเลย มันเป็นเถาจู จริงๆก็ดีแล้วนี่นะ โดยภาพรวมก็ดีแล้วนี่ จะเอาอะไรอีก แล้วก็เนี่ยที่ดีไซน์ให้ นี่นึกว่าทำแล้วเนี่ย
ครับต้องทำหมดทุกอย่าง
ไม่ว่าพูดถึงช่วงนิ้วสุย
ครับ
ขาดตัวเดียวจบ
แล้ววันนี้เขาอยู่หรือยังคะ
ยังเลยครับอ๋ออัน
ยังเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องปรับแลนด์เก็บตอนนี้ดูเรื่องดินเรื่องอะไรให้มันเรียบร้อย
นี้คือ อ่าใช่ครับเรื่องว่าต้องมีถมดินอะไรเพิ่มน้ำไหลทางไหนเข้าออกผมไม่แน่ใจกลัวพลาดครับ
มันต้องมีบ้าง จะเอาแบบ perfect เลยไม่ได้วิชาเต๋านี่ขนาดได้เสื้อใหม่มายังต้องเอาไป
ตัดขาด
ตัดให้ขาดยังต้องมาเจาะรู
อ๋อ
ไม่มีตำหนิอะ
อืม
หยินหยางจะเป็นหยินอย่างเดียวไม่ได้จะเป็นหยางอย่างเดียวไม่ได้
ดีดีสมบูรณ์แต่จะตายไว
อ๋อ
ต้องสมดุลเลย
<laughs> ไม่ได้เลย
อืมโอเคโอเค
ดีจัดเดี๋ยวใจวาย
ใช่ใช่
โอ้ยอันนี้ลึกซึ้งมากครับ
ดีเกิน
โอเคแล้ว ได้หมด
ก็ เราอยู่ E W ไม่ก๊อกแล้ว
ก็จัด แก้คนบ้านดาว
สิ่งตู้เย็น
ประตู W26 โอ
ครับประตูกัดวัวงู
้ สุดยอดแล้ว
แต่ที่บ้านนู้นครัวยังไม่ได้แก้นะคะ
อันนี้
เดี๋ยวแก้ทำบ้านนี้เสร็จแล้วว่าจะไปแก้ตรงนั้น
เดี๋ยวแก้จะทำวันนี้เสร็จ
ใช่เพราะว่ามีแซกีเยอะเลย
เนี่ยอันนี้ก็ ห้องครัวก็เรียบร้อย E กับ W เกาะน้ำ W1 ซิงค์ W ตู้เย็น SW1
137มาทำที่นี่
ครับ
ค่ะ
จะทำคู่กันไปเลยเกิดมารวยเลย
ครับ มันจะมีอธิบายมันจะเป็นเคสที่ นอกเหนือจากเคสปกติ
แล้วถ้ามาอยู่แล้วให้ ทำเคสมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้บนโต๊ะ ได้แล้ว นอกนั้นก็แก้ ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย แต่นี่แก้ทีเดียวได้4คนเลย
ครับ
เนี่ย เป็น1 ไป 9เอาสวมเข้าไป โอเคแล้ว